อยู่ใต้ต้นอะไรนะ น้อยหน่านะคะ นี่ <laughs> ไม่นอนนะคะ ไม่นอนค่ะ เดี๋ยวก็กลับ ขอบคุณค่ะที่ชม นี่ก็ต้องรอดูก่อนนะคะ ว่าจะนอนค้างหรือไม่นอนค้างดี <laughs> เพราะสองคนแล้วก็กลัวนิดๆ ค่ะพี่ เดี๋ยวไปเรียกมาไลฟ์สด เพราะว่าตอนนี้พี่เขายังไม่ว่างนะคะ มาเลยค่ะ ถ้าร้านเปิดเมื่อไหร่มาเลยนะคะ มาเที่ยวเชียงตุงเลยค่ะ ต้อนรับเป็นอย่างดีเลย ที่เชียงตุงร้อนไหม ก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ น่าจะประมาณ 23 24 องศา เคยมาเที่ยวเมืองไทย เคยไปอยู่ค่ะ เคยไปเที่ยวเมืองไทยอยู่ สุกแคบเหมือนกันนะ ยายจะทำข้าวแอ๊กนะคะ อันนี้ก็คือข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาอ้อยใส่แล้วก็เอาอะไรอะ ผองข้าวเหนียวใส่นะคะ แล้วก็ห่อตองนะคะ <laughs> ยายจะทำ ไปทำบนบ้านน่ะ ไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในสวนนะคะ ชมบรรยากาศในสวนกันค่ะ น้องคำพองเหรอคะ ไปอยู่ค่ะ ไปอยู่ ในสวนนะคะ ก็จะปลูกผัก ปลูกผักกาด ผักหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งกล้วยนะคะ แล้วก็กล้วย ต้นมะเขือเทศอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ค่ะ พี่ไม่ลืมหรอกค่ะ บางทีก็ลืมอยู่นะคะ ไม่ไกลค่ะ แม่สายมาเชียงตุงก็ นั่งรถทัวร์มาประมาณ 4 หรือ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกว่านะคะ เกือบ 5 ชั่วโมง ไม่ค่อยไกลนะคะ นั่งรถทัวร์มา มีหลายทัวร์เลยค่ะ <laughs> ค่ะ ปีนี้ส่วนมากเขาไปเรียนพม่านะคะ เรียนภาษาพม่า เข้าไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าบางคนก็เขาก็โกเนาะ เขาก็ไม่ไป อย่างน้องก็เหมือนกัน อยากไปอยู่ แต่ว่าก็โกอยู่นะคะ เขามีทหารมาเฝ้าเนาะ คนที่เรียนสูงๆ อะ ป.6 ป.7 แบบเนี้ย ส่วนมากเขาจะไม่ไปกันนะคะ ไปเข้าโรงเรียน ค่ะ คลิปนี้ก็น้องฟองก็จะผากลานไปแค่นี้นะคะ ชอบก็อย่าลืมเข้ามาดูอีกนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพราะว่าไม่มีที่วางกล้อง <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแล้วให้กำลังใจกันมาถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากไปชมคลิปด้วยนะคะ จะตัดคลิปลงนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ ให้หายคิดถึงเลยค่ะ ค่ะพี่ ไว้วันหลังหนูจะไปถ่ายธรรมชาติทั้งนั้นเลย <laughs> เพราะว่าไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนเนาะ แล้วไม่ได้ไปถ่ายกับใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ผากลานไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูค่ะ